ตอนนี้ผมกำลังซ้อมเพื่อจะไปฮาล์ฟมาราธอนผมใช้ตัว Nike Next Percent เนี่ยน้อยลง โปร่ง โล่ง คุณมองเข้าไปคือเห็นตัว FuelCell คุณจัดระเบียบรู้สึกอาการหลุดส้น ก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วเนาะพอมันซิ่งได้ปุ๊บเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี ครบระยะทาง 100 กิโลเมตรกับ New Balance RC Elite V2 ผมจะมาคุยกันถึงเรื่องระยะทาง 100 กิโลเมตรเนี่ยกับรองเท้าคู่นี้ว่าผมรู้สึกยังไง คลิปนี้นะครับเป็นความเห็นส่วนตัวของผมโดยตรงนะครับ หลังจากที่ลองรองเท้าคู่นี้ ตั้งแต่ผมซื้อรองเท้าคู่นี้มา ผมใช้ตัว Nike Next Percent เนี่ยน้อยลง มาดูสภาพของรองเท้าคู่นี้ก่อนนะครับ เนื่องจากผมน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ 106 ดูจาก บริเวณพื้นนะครับ ผมว่าเอาโซเขาแข็งพอสมควรนะครับ ตรงบริเวณส้นเท้าทั้งสองข้างเนี่ย ถ้าเป็นตัว Next Percent นะครับ ที่เป็น Zoom X แล้วจะมีพื้นยางด้านล่างเนี่ย ป่านนี้ของผมน่าจะสึกไปแล้ว ด้านซ้ายและด้านขวาในส่วนของส้นเท้านะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งกันบ้าง อีกข้างหนึ่งยังเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ ยังมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน มาดูความย่นของตัว outsole บ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวโฟม FuelCell ยังคงตัวนะครับ ไม่มีอาการย่นให้เห็นนะครับ แล้วก็ตัว upper อันนี้สกปรกหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยรักษา ผมไม่ค่อยระวังในการวิ่งสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีคราบดำคราบอะไรต่างๆมา แต่ก็อย่างว่าครับรองเท้าคู่นี้มันสีโทน สว่างเนาะ สีฟ้าขนาดนี้นะครับ ยังไงก็ต้องเปื้อนอยู่ดี มาดูข้อแรกกันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมลองใช้มาในตัวนี้จะเป็น knit upper นะครับ ก็บอกเลยว่าตัวผ้าเนี่ยค่อนข้างระบายอากาศได้ดี โปร่ง โล่ง โล่งอ่ะ โล่งมากเลย คือคุณมองเข้าไปคือเห็นถุงเท้าเลยอ่ะ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ตัว upper ค่อนข้างโอเคนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวลิ้นเนี่ย ลิ้นแบบบาง เวลาใส่เนี่ย คุณจัดระเบียบลิ้นให้ดี ไม่อยากให้มันพับไปพับมาแล้วกันนะครับ ส่วนตัวเชือกเนี่ย ผมว่าเชือกโอเคนะครับ ตอนแรกคิดว่าเชือกตัวนี้มันจะวิ่งไปสักพักแล้วมันจะหลุด ก็เลยม้วน2ทบเนี่ยโอเคจบนะครับ แต่เราลองบางวันเนี่ยผมลอง ม้วนทบเดียวดูบ้างนะครับ ก็แน่นแล้วก็ไม่หลุดนะครับ อันนี้ confirm ผมลองแล้ว ต่อมาบริเวณส้นเท้านะครับ ส้นเท้าตัวนี้มีฟองน้ำอยู่ประมาณหนึ่ง ก็ค่อนข้างนุ่มพอสมควร ล็อกข้อเท้าได้ดี ถ้าคุณผูกเชือกตรงนี้แน่นนะครับ ตรงนี้แน่นได้เลย แต่ติดอยู่เรื่องเดียวนะครับ คือรองเท้าคู่นี้ที่ผมซื้อมาจากทางซูเปอร์สปอร์ตเนี่ย มันเป็นไซส์ 12 ความยาวก็คือ 300 มิลลิเมตรหรือ 30 เซน เท้าผมอ่ะที่ผมใส่คือ 11.5 ซูเปอร์สปอร์ตไม่เอา 11.5 เข้าผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร เวลาผมใส่เนี่ยกับถุงเท้าบางเนี่ย ผมจะรู้สึกอาการหลุดส้น ก็เนื่องมาจากว่าคู่นี้ผมใส่บวกไซส์ขึ้นมา ตอนนี้วิธีทางแก้ของผมเนี่ยก็คือว่าผมจะ หาถุงเท้านะครับที่ค่อนข้างหนาประมาณนึง เวลาใส่กับรองเท้าคู่นี้เพื่อให้มันเต็มพอดี ถ้าใครกำลังจะซื้อรองเท้าคู่นี้อยู่นะครับ มันไม่มี 11.5 หรือถ้ามีก็ใส่ตรงไซส์ได้เลย วิ่งอย่างผมอ่ะ มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ถ้านักวิ่งขาแรงเช่นวิ่ง pace 4 pace 5 เอาง่ายๆ5ขึ้นไปเนี่ยผมเข้าใจเลยครับว่าเวลาคุณ speed เร็วเนี่ย ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยมันมีส่วนสำคัญกับรองเท้ามาก สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดนะครับ ก็คือตรงบริเวณฟองน้ำตรงช่วงนี้ครับ ผมรู้สึกว่าผมใส่สบาย รวมถึงคนที่มีหน้าเท้าค่อนข้างกว้าง ผมไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่า toe box คู่นี้ใหญ่ ถ้าอ่านในสเปคเมืองนอกเนี่ยเขาจะเขียนว่า wide แต่ผมแอบเห็นนะครับ New Balance ออกตัว wide ขึ้นมา น่าจะ wide กว่านี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผ้า upper knit ตัวนี้ครับ ที่มันมีความยืดหยุ่นพอสมควร มันเลยทำให้ตรงบริเวณ toe box ตรงนี้ครับ กว้างขึ้นตัว FuelCell ที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับผมว่าผมชื่นชอบนะครับผมใส่คู่นี้บ่อยมาก เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยผมรู้สึกถึงอาการนุ่ม นะครับ อาการเด้ง อาการดีดพอมีนะครับ แต่ไม่เท่า Next Percent ผมรู้สึก 3 อย่างเนี่ยยังคงมีอยู่ในตัวนี้อยู่ วิ่ง pace อย่างผมนะครับ ถ้าคนวิ่งเร็วขาแรงวิ่ง 4 นะครับ pace 4 pace 3เนี่ยจะรู้สึกว่า Next Percent เนี่ยโอเค มันตอบโจทย์คุณแน่นอน แต่คู่นี้ผมรู้สึกว่าผมใส่แล้วผมสบาย แล้วผมรู้สึกว่าตัวโฟม FuelCell เนี่ยค่อนข้างนุ่มสำหรับผมมาก สเปคตัวนี้นะครับก็ความสูงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็อยู่ที่ 31 มิลนะครับ ข้างหลังเนี่ย 39 มิลนะครับ ตัวนี้drop 8 ถ้าเป็นไซส์เมืองนอกที่เขาวัดกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 220 กรัม 220 กรัมเนี่ยน้ำหนักจะเท่ากับตัวลินคอนใครเคยดูคลิปเก่าผมนะครับกลับไปดูนะครับ ตัวลินคอน3อ่ะน้ำหนักตัวนั้นประมาณ 220 กรัมนะครับชนได้เลยแต่ตัวนี้มีตัว carbon plate ที่อยู่ตรงกลาง ผมลองไปใส่วิ่งนะครับ Best pace ผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้า speed จริงๆแล้วก็อยู่ประมาณ 6 ต้นอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็อาจจะคงไม่ได้นาน แต่ถ้าเป็น pace ที่ผมวิ่งประจำนะครับวิ่งประจำเนี่ยถ้าสมมุติว่าคู่นี้ระยะทำการที่ผมเต็มที่ผมตอนนี้อยู่ที่ 18 โลนะครับระยะทำการผมอยู่ประมาณ 7 ต้นๆนะครับ 715 อะไรเงี้ยครับนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่า วิ่งเร็ว เร็วของผมนะครับถ้าเร็วหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างนะครับแต่ความเห็นผมเนี่ยคือเร็วของผมเนี่ยคือ6ต้นๆเนี่ยผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ซิ่งได้ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพอมันซิ่งได้ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลามันกลับมาวิ่ง pace average pace ของผมเนี่ยอยู่ประมาณ7ต้นๆเนี่ยผมรู้สึกรองเท้าคู่นี้ มันเป็นมิตรกับผมอ่ะ มัน friendly กับผมพอสมควร ตอนนี้ผมกำลังซ้อมเพื่อจะไป half marathon นะครับ พอมันวิ่งเกินประมาณ 12 หรือ 13 โลเนี่ย ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มันไม่เป็นภาระกับผม ก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็น RC Elite เนาะสำหรับรองเท้า Elite แต่ผมรู้สึกว่านะครับ ผมรู้สึกว่าพอน้ำหนักเบาโฟม fuel cell หลายๆอย่างประกอบรวมกันเนี่ย ผมรู้สึกผมใส่สบาย กับรองเท้าคู่นี้ในการลากขึ้นมาถึง 18 โล ในการวิ่งครั้งล่าสุดของผมสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้า มีความเห็นที่แตกต่าง หรือมีความเห็นแนะนำในเรื่องไหนนะครับ ลองฝากคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้ทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ กับ pace ที่ผม มีแรงวิ่งเพียงเท่านี้ ต่อมามาดูตัว outsole นะครับ ตัวพื้นรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของนี่ลายแบบนี้ ที่สำคัญคือผมไม่ได้เป็นคนลงเท้าที่หน้าเท้าเป็นหลัก ถ้าผมลองสังเกตตัวเองเนี่ย ผมจะเป็นคน ลงเต็มเท้านะครับ คู่นี้ผ่านระยะทาง 100 กิโลเมตรมาแล้วนะครับ ผมให้ดูสภาพทั้งตัวโฟม fuel cell ที่อยู่ในส่วนของพื้น ตัว outsole ที่เป็นยางทั้งด้านหน้าเท้านะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังทั้งสองข้างเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับ จุดสังเกตของผมเนี่ยเรื่องพื้นเนี่ยก็คือส่วนของบริเวณส้นเท้าทั้งสองข้าง ถ้าเป็นตัว Next Percent หรือตัว Alpha Fly ที่ผมเคยลองเคยใส่มาแล้วเนี่ยที่เป็น Super Shoe ของแต่ละค่ายเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมจะแอบลงส้นเท้าเสมอ ตรงบริเวณตรงนี้ครับ ตรง outsole ทั้งสองข้างตรงนี้ครับจะสึกเร็วมาก ไม่ถึง100โลครับเราจะเห็นว่ามันเริ่มเรียบแล้ว บริเวณ outsole เนี่ยความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับกับรองเท้าที่ต้องมารองรับน้ำหนักผมเนี่ยผมว่าตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆคู่ที่ผมลองมา ตอนนี้ก็จะหมดเดือนเมษาแล้วนะครับ ตลอด 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้รองเท้าคู่นี้น่าจะบ่อยกว่าทุกคู่ที่ผมมีอยู่เลย ตอนนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ในโปรแกรมนะครับซ้อมเพื่อจะไปฮาล์ฟมาราธอนที่จันทบุรีรองเท้าคู่นี้ผมน่าจะใส่นะครับในการที่เราจะไปวิ่งในวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้เนี่ย ถ้าใคร ยังสนใจในการซื้ออยู่นะครับก็เราเห็นสีใหม่มาแล้วเนาะก็เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับ แล้วผมเห็นบางไซส์นะครับเช่นตัวสีชมพูเนี่ยครับบางไซส์ ในร้านซูเปอร์สปอร์ตเองนะครับหรือในร้านของ New Balance ที่อยู่ใน Marketplace อย่าง Lazada เงี้ยครับเราเห็นราคาค่อนข้างถูกนะครับแต่ว่าไซส์อาจจะน้อยแล้วแต่คู่นี้ก็ยังคงราคา 7,490 บาทอยู่ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากได้รองเท้าที่เป็น Super Shoe แล้วไม่ได้เป็นสายซิ่งจัดๆจริงๆนะครับแต่อยากลองใส่ผมว่ารองเท้าคู่นี้น่าจะ friendly กับคุณพอสมควรจริงๆแล้วเนี่ยผมมาตั้งใจรอรองเท้าอยู่2คู่นะครับก็คือตัว เขาเปลี่ยนจาก RC เป็น SC เนาะ Super Com นะครับที่ดูรีวิวจากในฝั่งของเมืองนอกนะครับเขาใช้เป็นคำว่า SC แทนนะครับย่อมาจากตัว Super Com นะครับก็จะมี 2 ตัวที่เข้ามาก็คือ SC Trainer นะครับเดี๋ยวผมทิ้งรูปไว้ข้างนี้ ซึ่งพื้นมันสูงเท่ากับ Prime X ของตัว Adidas เลยนะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยลงแข่งเนี่ยเขาก็จะตัดสิทธิ์เนื่องจากมันผิดกฎนะครับแต่ถ้าวิ่งในเมืองไทยเนี่ยผมว่าคุณสามารถใส่มาวิ่งได้สบายนะครับตัวนี้เนี่ยผมรออยู่นะครับ SC Trainer นะครับกับอีกตัวหนึ่งที่รอด้วยเช่นกันคือ SC Elite V3 เขาตั้งชื่อจากเปลี่ยนจาก RC เนาะเป็น SC ผมว่าน่าจะซื้อ 2 คู่นี้แหละนะครับที่ผมเล็งๆมองๆไว้ ผมแอบเห็นแวบๆนะครับว่าใน Super Sport เนี่ยมีรองเท้าของ New Balance นะครับออกมา 1 ตัวนะครับก็คือตัว SC Pacer นะครับซึ่งเขามาวางขายใน Super Sport เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมแค่สงสัยว่าทำไมเขาถึงเอาแต่รองเท้าผู้หญิงมา แต่คู่นี้ค่อนข้างบางเลยนะครับ จริงๆแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Rebel นะครับที่อยู่ในตระกูลทั้ง 4 รุ่นนะครับที่ทาง New Balance เนี่ยโปรโมทไว้ว่าปีนี้มาแน่นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับกับการแชร์ประสบการณ์นะครับกับการใช้รองเท้าคู่นี้นะทั้งหมดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับจากประสบการณ์ที่ผมลองใส่รองเท้าคู่นี้กับสถานการณ์ของผมเอง สำหรับใครที่มีคอมเมนต์หรือมีความเห็นนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ทีนะครับเดี๋ยวไงผมเข้าไปตอบและเราคุยกันเราแชร์ประสบการณ์ การใช้รองเท้าคู่นี้ด้วยกันนะครับสำหรับให้เป็นความรู้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่อยากลองรองเท้าคู่นี้นะครับ ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้ของผมนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์หรือกดติดตามช่องของผมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่หรือมี short ตัวใหม่ออกมาเนี่ยก็จะได้แจ้งเตือน วันนี้ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ